วันนี้จะให้มาดูต้นสตอเพาะเม็ดนะครับ ต้นสตอเพาะเม็ดเราจะมีสตออยู่ทั้งหมดสองต้นนะครับ เป็นต้นสตอเพาะเม็ดก็ ก็ปลูกไว้นะครับ เผื่อในอนาคตได้กินนะครับผม ก็ปลูกไว้ก็ต้นสูงน่าจะสูงกว่าผมแหละ น่าจะสูงกว่าผมแล้วโอเค ก็ต้นก็ต้นก็สูงกว่าผมแล้ว ก็จะปลูกข้างๆต้นกล้วย นะครับ ก็จะมีสปริงเกอร์ให้น้ำมันบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้ให้ช่วงหน้าแล้งนะ ปริมาณที่ให้ก็ไม่ได้เยอะ นะครับผม ตรงนี้ ก็จริงๆก็คือเราปลูกก็คือผมอยากได้ต้นสตอ สักหนึ่งต้นนะครับผมหนึ่งถึงสองต้นนะครับ เราก็จริงๆก็บอกว่า ชอบกินสตอไหมไม่ชอบเหม็นเขียว นะครับ แต่ เห็นเพื่อนภาคใต้ก็ชอบกิน เราก็แบบ ปลูกไว้ เผื่อวันหนึ่ง เพื่อนที่อยู่โซนภาคใต้มาอยากอยากกินผัดสตอ ใส่เนื้อใส่หมูอะไรอย่างเงี้ยเออใส่อะไรอย่างเงี้ยเราก็อ้าวโปะเก็บเลยสตออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นของฝากกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆมาหาก็อ้าเก็บเลยสตอ แต่ตอนนี้ก็คือปลูกให้มันรอดให้มันโตก่อนนะครับผมตรงนี้ก็สตอก็ท่วมหัวแล้วจริงๆมันตอนเอามาแค่ประมาณคืบเดียวเอง ถือว่าแบบมันก็โตไม่ได้ไวนะจริงๆไม่ได้ไอ้ต้นที่เป็น เสียบกิ่งต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยก็การกินก็จะน้อย ระยะเวลาการออกลูกก็คงจะช้ากว่าแต่คือข้อดีของการเพาะเม็ดเนี่ยก็คือต้นจะแข็งแรงมากนะครับต้นจะแข็งแรงมาก ก็ช่วงนี้ก็คือตัดกอกล้วยข้างๆออกเสร็จแล้วก็เราก็เลยเอาตรงต้นสตอตรงเนี้ยมันก็จะได้แสงเต็มที่นะครับก็รอ สามสี่ ปีก็รอได้รอ ปลูกแบบยถากรรมรอรอไป โอเคไปแล้วครับ